สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZBlade Casting นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการ Mount Image นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ รอสักแป๊บนึงครับ เร็วดีว่า ครับผม พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Google ก่อนอื่นที่เราจะ Mount Image ได้นะครับ ต้องมีโปรแกรมที่ใช้ Mount Image ก่อนนะฮะ อันนี้แต่มันมีหลายโปรแกรมนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างนี้ก็คือ Deamon Tool Lite นะฮะ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่ อันนี้ครับ นะฮะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่า here ให้กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะมีให้กดดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ให้ติ๊กตรงนี้นะครับว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วรอ3วินาทีนะฮะ พอรอ3วินาทีเสร็จกดที่ get link เนี่ยฮะ ตรงนี้ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้เรานะฮะ แต่ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็ข้ามไปเลยนะฮะ เดี๋ยวลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ใต้ description ก็ได้ครับ นะฮะ สมมุติเราติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วฮะ กดคลิก next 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 นะครับผม ผมจะเอาไฟล์เกมสัก อันหนึ่งนะฮะ ที่เป็นไฟล์ ISO นะฮะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวอันเอาออกแบบ ครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ ให้เราไปที่ ไฟล์ที่เราจะต้องการ ที่ต้องการจะ Mount Image นะฮะ ของผมจะเป็น สักครู่นะครับ หาแป๊บ ไหนวะ เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ เราก็คลิกขวานะครับผม เราก็กด Open with แล้วก็กดไปที่ Deamon Tool Lite นะฮะ กดไปแล้วรอสักแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยมันจะทำการ mounting image นะฮะ นี่ครับ แล้วก็จะขึ้นเป็น auto run ให้เราเลย เราสามารถ run setup ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะ open ดูโฟลเดอร์มันก็ได้ครับนี่ครับโฟลเดอร์มัน เราก็คลิก setup ได้ปกติครับ ปิดเสียงไหมครับทางค่ะ แล้วก็ติดตั้งเกมปกติครับ หรือว่าติดตั้งโปรแกรมต่างๆในปกติฮะ ครับผม แล้วก็ วิธีเอาออกนะครับ ก็คลิกขวาแล้วกดที่คำว่า eject เนี่ยครับ ก็เข้าไป มันก็จะออกให้ครับ ครับผม งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอ้ย อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย